คุณกำลังชม Ghost Writer นักเขียนผี รัก โลภ โกรธ หลง ถือได้ว่าเป็นคำสอนทางสัจธรรมของพระพุทธศาสนา ที่ใครๆหลายๆคนมักจะได้ยินบ่อยๆ จนมันได้กลายเป็นคำที่ได้ยินจนชินหู สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มนุษย์คนไหนขาดสติ จนเขาไปหลงมัวเมาในวังวนเหล่านี้ มนุษย์เหล่านั้นก็มักจะเจอแต่เรื่องร้ายๆอยู่เสมอ และนั่นมันก็รวมไปถึงเรื่องหลอนๆ ที่เราจะเล่า ให้ทุกๆคนฟัง ในครั้งนี้อีกด้วย ตอน รัก โลภ โกรธ หลอน กัน เป็นหนุ่มวิศวกร ที่มีความทะเยอทะยานอยู่ในตัวสูง เขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ตนเองมีอนาคตที่ดี กันเป็นคนหล่อเหลาใจดี มีความทะเยอทะยานในการทำงาน เพื่อให้ตัวเองไปถึงเป้าหมาย ด้วยความที่หน้าตาดีนี่เอง ทำให้เขามีสาวๆมากมายเข้ามาลุมล้อม แต่ถึงแบบนั้น ตัวของเขาก็ไม่สนใจผู้หญิงอื่นเลย นอกจาก นิชา เพื่อนสาวที่อยู่ในแก๊งเดียวกันกับเขา การหลงรักนิชามานาน ตั้งแต่สมัยอยู่มหาวิทยาลัย จนกระทั่งนิชาได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเฮียตือ แฟนหนุ่มของเธอ แต่ความรักของเขาที่มีให้กับนิชา ก็ไม่เคยจะมอดดับลง ถึงแม้ว่าตัวของนิชาจะมีทั้งสามีและลูกแล้วก็ตาม วิศวกรหนุ่มคนนี้ ก็ยังดูแลเทคแคร์ คนที่เขาไม่อาจเอื้อมถึงในฐานะเพื่อนอย่างดีเสมอมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เรื่องราวที่ไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้น ในกลางดึกอันเงียบสงัด ในขณะที่ตัวของกัน กำลังนอนฝันหวานอยู่ จู่ๆเสียงกริ่งของบ้านก็ดังขึ้น ทำลายความเงียบ และมันเป็นการปลุกให้ตัวของชายหนุ่มคนนี้ ตื่นขึ้นมาในเวลาเดียวกัน กันยังคงมีอาการงัวเงีย และสับสนจากการสะดุ้งตื่น ทำให้เขาค่อยๆขยี้ตา เพื่อปรับระยะโฟกัสของสายตาให้ชัดอีกครั้ง ก่อนจะเหลือบไปมองนาฬิกาที่ตั้งอยู่บริเวณหัวนอน ซึ่งเจ้านาฬิกาดิจิตอลแบบตั้งโต๊ะนั้น ได้แสดงเวลาว่า เป็นเวลา 02:00 น การที่เห็นเวลาดังกล่าวยิ่งรู้สึกแปลกใจ ชวนสงสัยมากกว่าเดิม เพราะว่าเวลานี้ คงไม่ค่อยมีใครสักเท่าไหร่นัก ที่จะตื่นอยู่ แต่ระหว่างที่กันกำลังคิดอยู่นั่นเอง เสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นขัดสมาธิเขาอีกครั้ง มันจึงทำให้กันรีบผละออกจากเตียงนอน และรีบเร่งฝีเท้าไปเปิดประตู เมื่อประตูบ้านของกันเปิดออก เขาก็ต้องตกใจ เพราะว่าร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นก็คือ นิชา หญิงสาวที่เขาเคยแอบชอบ โดยตัวของนิชา นั่งอยู่หน้าประตู และกำลังร้องไห้อย่างหนัก พร้อมกับเนื้อตัวที่ดูมอมแมม ใบหน้ามีแต่รอยฟกช้ำ ด้วยความตกใจ กันรีบเข้าไปคว้าตัวนิชามากอดไว้ พร้อมกับรีบพานิชาเดินเข้าไปนั่งพักอยู่ในบ้าน ก่อนที่จะเริ่มถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก่อนที่เธอจะมาอยู่หน้าบ้านของเขาได้ แต่เมื่อนิชาโดนถามจี้จุด เธอก็ถึงกลับปล่อยโฮอีกครั้ง พร้อมกับเล่าว่า เธอทะเลาะกับสามี เนื่องจากเธอจับได้ว่า สามีเธอไปมีคนอื่น แถมยังพาผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ในบ้านอีกด้วย เพราะความรักของกัน ที่ยังคงมีหลงเหลือให้กับนิชาอยู่เสมอนี่เอง เมื่อเรื่องดังกล่าวได้ยินเข้ามาในหูของกัน เขาก็เกิดอาการโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ราวกับเป็นผู้ถูกกระทำเสียเอง จนทำให้เขาตัดสินใจเตรียมจะขับรถออกไปหาสามีของนิชา เพื่อจัดการกับเรื่องนี้ แต่โชคก็ยังดีที่นิชายังสามารถดึงสติของกันเอาไว้ได้ทัน จนทำให้กันใจเย็นลง โดยทางออกที่ทั้งสองคนปรึกษากันแล้วว่า จะทำด้วยกันนั่นก็คือ นิชาจะขอพักอยู่ที่บ้านของกันสักระยะหนึ่ง จากนั้นกันจึงจัดแจงที่พักให้กับนิชา ก่อนที่เขาจะขอตัวกลับขึ้นไปนอนอีกครั้ง ดวงตะวันได้กลับมาฉายแสงลบล้างความมืดของค่ำคืนอีกครั้ง พร้อมๆกับอาการงัวเงียตื่นขึ้นมาของกัน ซึ่งในยามปกติ เขาอาจจะนอนบิดตัวไปมา เพื่อไล่ความขี้เกียจออกไปจากตัวให้ได้มากที่สุด แต่สำหรับวันนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะเขารู้แล้วว่า ตอนนี้ชีวิตของเขา เหมือนมีสิ่งที่ตัวเองต้องปกป้องชิ้นใหม่ โดยการรีบลุกจากเตียง และลงไปยังชั้นล่างที่มีนิชานอนอยู่ แต่ทว่า เขากลับหาเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถหานิชาได้พบ ซึ่งกันใช้เวลาตามหานิชาในบ้านตัวเองอยู่นาน สุดท้าย เขาก็เจอเพียงแต่ความว่างเปล่า ทำให้เขาตัดสินใจโทรหานิชา แต่ทางปลายสายก็ไม่มีผู้รับ มันจึงทำให้ตัวของกันร้อนใจมากยิ่งขึ้น บวกกับอารมณ์โมโหจากเรื่องที่นิชาเล่าให้ฟังเมื่อคืน มันเลยทำให้ตัวของกันขาดสติ และตัดสินใจบุกไปที่อู่รถเฮียตือ ซึ่งเป็นอู่รถของสามีนิชา แต่ถึงแม้ว่า ตัวของเขาจะไปถึงอู่รถก็ตามที เขาก็ไม่ได้เจอทั้งตัวสามีของนิชา รวมถึงตัวของนิชาด้วย แต่กันก็ยังคงไม่ละความพยายาม และยังคงซุ่มดูอยู่แถวนั้น ซึ่งระหว่างนั้นเอง เขาก็ยังคงพยายามติดต่อนิชา แต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่มีผู้รับสาย หนำซ้ำสุดท้ายแล้ว เบอร์ของนิชา ก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกต่อไป กันดักซุ่มรอบริเวณอู่รถของเฮียตือจนมืดค่ำแต่สุดท้าย เขาก็ไม่เห็นทั้งร่างของนิชา และเฮียตือสามีของเธอแต่ในระหว่างที่เขากำลังมีความคิดว่า จะกลับบ้านนั้นเอง จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาในอู่ซ่อมรถ โดยเสียงนั้นดังมาจากบ้านที่อยู่ท้ายอู่ ด้วยความเป็นห่วง สองเท้าของกัน พุ่งตัวออกไปไวกว่าที่สมองของเขาจะสั่งการ เพราะตอนนั้นเขาคิดเพียงแค่ว่า นิชาน่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างแน่นอน แต่หลังจากที่เขาลักลอบเข้าไปยังบ้านที่อยู่ท้ายอู่ได้สำเร็จ เขากลับพบว่า ตัวบ้านนั้นล็อกประตูเอาไว้ แถมยังปิดไฟ ซึ่งแม้ว่ากันจะพยายามสำรวจโดยทั่วแล้วก็ตาม เขากลับไม่พบต้นตอของเสียง มันจึงทำให้เขาได้แต่ถอนหายใจ และตัดสินใจที่จะกลับบ้าน แต่ระหว่างที่เขากำลังจะปีนรั้วข้ามออกไปนั่นเอง จู่ๆสายตาของเขาก็เห็นร่างของคนคนหนึ่ง นั่งอยู่ภายในรถคันหนึ่งของอู่ซ่อมรถ ซึ่งแม้ว่าจะมองไม่ถนัด แต่กันก็ตัดสินใจวางเดิมพัน แล้วค่อยๆย่องเข้าไปดูร่างที่อยู่ภายในรถ และในจังหวะที่เขาเข้าใกล้รถคันนั้นมากขึ้น จู่ๆร่างนั้นก็กรีดร้องออกมาดังลั่น พร้อมกับดิ้นอย่างทุรนทุราย และพุ่งเอาหน้ากระแทกกับกระจกรถอย่างแรง ดวงตาสีขาว ที่ตอนนี้เริ่มมีเส้นเลือดปูดโปนหนาขึ้นเรื่อยๆสบตาเข้ากับกันอย่างจัง มือของร่างนั้นพยายามทุบกระจกรถ เพื่อที่จะออกไปจากรถคันนี้ จนเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งอู่ ทำให้กันมั่นใจว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาไม่น่าจะใช่คน อีกทั้งความสยองตรงหน้า มันก็น่ากลัวเกินจนทำให้กันสติแตก และรีบวิ่งหนีออกไปให้พ้นจากตรงนั้นทันที หลังจากที่กันหนีออกมาจากอู่ซ่อมรถของเฮียตือได้ เขาก็ได้กลับมาตั้งหลักที่บ้าน พร้อมกับหวนนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดหลายวันที่ผ่านมา พร้อมกับคิดว่า พรุ่งนี้จะต้องกลับไปที่อู่ของเฮียตืออีกครั้ง และจะต้องพูดคุยกับเฮียตือให้รู้เรื่อง กันได้กลับมาที่อู่ของเฮียตืออีกครั้งในวันรุ่งขึ้น แต่ในวันนี้ เขามาพร้อมกับความรู้สึกแหยงๆเนื่องจากเพิ่งผ่านเหตุการณ์สุดสยองมาเมื่อคืนหมาดๆแต่แล้วความสยองเมื่อวานก็หายไปจนสิ้น เมื่อในครั้งนี้ เขาได้พบกับเฮียตือ และมันทำให้เขารีบพุ่งปลีเพื่อไปถามเรื่องราวของนิชา แต่ทว่าด้วยท่าทางคุกคามของเขา บรรดาเหล่าช่างในอู่เอง ก็พยายามที่จะกันตัวของเขา ไม่ให้ไปถึงเฮียตือได้โดยง่าย ถึงแม้ว่ากันจะฝ่าลูกน้องของเฮียตือไม่สำเร็จ เขาก็ยังพยายามตะโกนถาม ด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานา แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆกลับมาจากเฮียตืออีกเลย จนในที่สุดร่างของเขาก็ถูกบรรดาเหล่าช่างในอู่ จับโยนออกมาข้างนอก ถึงแม้ว่าร่างกายจะมีบาดแผลแสบๆคันๆเล็กน้อย จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ แต่สิ่งที่ตอนนี้ กันมีอยู่เต็มหัวใจนั่นก็คือความรู้สึกสิ้นหวัง เขาได้แต่เดินคอตกออกมาจากอู่ของเฮียตือ พร้อมกับคิดอยู่ตลอดว่า จะทำอย่างไร จะไปถามใครดีถึงจะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น กระทั่งอยู่ๆก็มีผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง เร่งฝีเท้าเดินเข้ามาหากันจากทางด้านหลัง พร้อมกับรีบฉุดร่างของกัน ให้เดินตามเธอไป และมันก็เหมือนกับมีมนต์สะกด เพราะกันตัดสินใจเดินตามหญิงสูงวัยไปอย่างง่ายดาย จนเขามาสังเกตดีๆ เขาก็เพิ่งรู้ว่า คนที่ดึงเขามานั้นก็คือ ป้าแม่บ้านลูกน้องของเฮียตือ ซึ่งเป็นคนที่นิชาค่อนข้างไว้ใจ และหลังจากที่ทั้งคู่เดินพ้นอู่ของเฮียตือมาได้ระยะหนึ่ง ป้าแม่บ้านก็หันกลับมาพูดกับกัน ด้วยเสียงสั่นเครือ คุณมาหาคุณนิชาใช่ไหมคะ กันไม่ได้ตอบอะไรมาก เขาเพียงแค่พยักหน้า แต่ไม่ตอบด้วยคำพูดนั้น ทำให้ตัวของกันต้องอึ้งยิ่งกว่า เพราะจู่ๆป้าแม่บ้านก็ร้องไห้โฮออกมา พร้อมกับพูดแค่คำว่า ขอโทษ ย้ำๆอยู่อย่างนั้น เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตัวของกันเริ่มสับสน เพราะตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่า มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เขาจึงพยายามถามเรื่องราวทั้งหมด และสิ่งที่ป้าเล่าให้ฟังนั้น ก็ทำให้ตัวของกัน ช็อกไปอีกครั้ง ทุกอย่างที่กันเข้าใจว่านิชามีความสุขกับการแต่งงาน และมีสามีที่ดีนั้น ทั้งหมดมันเป็นเพียงแค่เปลือกนอก เพราะจริงๆแล้ว นิชาถูกเฮียตือหลอกให้แต่งงานด้วย แต่นิชาเองก็ยอมเลยตามเลย เพราะตัวของนิชาเองก็หวังในทรัพย์สมบัติของเฮียตืออยู่ไม่ใช่น้อย แต่เมื่อได้แต่งเข้ามาแล้ว นิชาก็ได้มารู้ว่า แท้จริงแล้ว เงินหลักๆของธุรกิจเฮียตือนั้น ไม่ได้มาจากการทำอู่ซ่อมรถ เพราะว่าอีกหนึ่งธุรกิจที่เฮียตือทำนั่นก็คือ การค้าประเวณีผู้หญิง และแน่นอนว่า เมื่อเธอรู้แบบนั้น ตัวของเธอก็พยายามที่จะตีตัวออกห่าง แต่ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่สำเร็จ แล้วยิ่งเฮียตือรู้เรื่อง เขาจะยิ่งทุบตีเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด นิชาก็ทนไม่ไหว และตัดสินใจลมควันตัวเองตายในรถคันหนึ่งในอู่ กันยืนนิ่งๆทุกอย่างในหัวของเขามันกลายเป็นสีขาวโพลน พร้อมกับหลายๆสิ่งที่ค่อยๆผุดขึ้นมาให้เขาทบทวน ไม่ว่าจะเป็นวันที่นิชามาหาเขาที่บ้าน หรือวิญญาณของผีที่เห็นอยู่ในรถคันนั้น แต่ในระหว่างที่เรื่องราวเหล่านี้ผุดขึ้นในหัวสมองของเขาไม่หยุด กว่าที่เขาจะมารู้ตัวอีกที เขาก็เดินมาหยุดอยู่ที่อู่ของเฮียตืออีกครั้ง การเดินเข้าไปในอู่ และตรงเข้าไปหาเฮียตือ ด้วยท่าทางนิ่งสงบ ซึ่งแม้ว่าจะมีบรรดาเหล่าช่างในอู่มาขวางทางเขาเอาไว้ แต่ทว่าครั้งนี้ เฮียตือกลับโบกให้บรรดาเหล่าช่าง เพื่อเป็นสัญญาณให้พวกเขาหลบไป จนในที่สุด กันก็มาหยุดยืนอยู่ที่หน้าเฮียตือ ก่อนที่เขาจะเลื่อนเก้าอี้พลาสติกแล้วนั่งลง เฮียบังคับให้มันทำงานใช่ไหม กันพูดด้วยเสียงอันราบเรียบ เออ เฮียตือพูดกลับมาด้วยเสียงเรียบๆเช่นกัน ผมบอกแล้วไงเฮีย ว่าผมเอานิชามาขัดดอกเฉยๆ เฮียจะให้มันไปรับงานเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ การเริ่มมีเสียงที่จริงจังขึ้น ก็ไม่ใช่เพราะมึงเองเหรอวะที่ติดหนี้พนันกู จนวางแผนให้กูได้มันเป็นเมียเพื่อแลกกับเงินของมึง เฮียตือตวาดกลับทันทีด้วยเสียงที่แข็งกร้าว การตวาดครั้งนี้ เล่นเอากันถึงกับสะอึก เพราะสิ่งที่เฮียตือพูดนั้นคือความจริง เนื่องจากในช่วงก่อนที่เขาจะก้าวมาถึงปัจจุบันนี้ได้ ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้ชีวิตร่วมอยู่กับนิชา แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ทว่าตัวของการถือได้ว่าติดการพนันค่อนข้างหนัก จนทำให้เขาเป็นหนี้สินท่วมตัว และการเป็นหนี้สินในครั้งนี้นี่แหละ ที่ทำให้เขาตัดสินใจ เอารถของเขาไปขายที่อู่ของเฮียตือ และนั่นเอง เป็นก้าวแรกของความสัมพันธ์ ระหว่างเขากับเฮียตือ ซึ่งกันเองก็สังเกตเห็นว่า ตัวของเฮียตือเองก็แอบชอบนิชาอยู่เหมือนกัน ส่วนนิชาเองก็มีท่าทางสนใจในตัวทรัพย์สินต่างๆของเฮียตือไม่ใช่น้อย และนั่นเอง มันจึงทำให้กันตัดสินใจแอบทำข้อตกลงลับๆกับเฮียตือ ในการกู้เงินของเฮียตือ โดยเอาร่างกายของนิชาเป็นเครื่องปรนเปรอ และในที่สุด เมื่อแผนทุกอย่างลงล็อก ตัวของกันก็ได้เงินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่งมาใช้ และตัวของนิชาเอง ก็เริ่มตีตัวออกห่างกันเรื่อยๆ เนื่องจากเธอมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับกัน มึงเองไม่ใช่เหรอ พอได้ดีแล้วลืมมันเอง แล้วตอนนี้มึงจะมาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนมันทำไมวะ เสียงตวาดใส่กันดังขึ้น กระทบสมองของเขาอีกครั้ง ใช่แล้ว เพราะหลังจากที่เขาได้เงินจากเฮียตือมาหล่อเลี้ยงชีวิตอีกครั้ง กันก็กลับตัวกลับใจเพื่อเป็นคนใหม่ โดยเขาเลือกที่จะนำเงินที่ได้ไปต่อยอดทางธุรกิจ และเรียนจนทำให้เขาค่อยๆประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน มากขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับกลายเป็นว่า เมื่อเขาโทรกับมหานิชา เขากลับถูกปฏิเสธจากนิชาอย่างไร้เยื่อใย พร้อมกับคำถากถางว่า ต่อให้กันทำงานทั้งชาติ กันก็ไม่มีทางมีเงินให้นิชาใช้เท่ากับเฮียหรอก ซึ่งไอ้คำพูดนี้นี่เอง ที่ทำให้ตัวของกัน ตัดสินใจไม่ไถ่ตัวของนิชาคืน และคอยแอบมองครอบครัวที่เปลือกนอกดูมีความสุข เหมือนกับที่ป้าแม่บ้านคนนั้นบอกไว้เท่านั้น กันที่ได้สติจากคำพูดของเฮียตือ ตัดสินใจลุกขึ้น แล้วเดินออกจากอู่รถของเฮียตือไปช้าๆ โดยผ่านรถที่นิชาใช้ฆ่าตัวตาย และเขาเอง ก็ยังคงเห็นร่างของนิชา ที่ตาถลนปูดโปนดิ้นอย่างทรมานอยู่ภายในนั้น รัก ความโลภ ความหลง มีอยู่ในตัวของมนุษย์ เพียงแต่ว่ามนุษย์คนไหน จะแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นออกมา จนเกินกว่าที่จะควบคุมเท่านั้นเอง ซึ่งทั้งตัวกัน และตัวของนิชาเอง ก็คือมนุษย์เหล่านั้น มนุษย์ที่แสดงทั้งความรัก ความโลภ และความหลงออกมาจนเกินพอดี จนทำให้ในที่สุด พวกเขาก็ตกเข้าสู่บ่วงกรรมสุดแสนทรมาน